เอ่อวันนี้นะครับเรา จะมาดูนะฮะ นั่งก็เป็นเบาะนะฮะนอนก็เป็นเตียง นะครับ สำหรับ รถโฟล์กนะครับ ฮัลโหลฮัลโหลครับ ครับ เอ่อสำหรับเบาะรุ่นนี้นะครับ <coughs> จะทำได้สองสองอย่างสามอย่างนะครับอันนี้คือวิธีแรกนะครับ วิธีที่หนึ่งทีนี้เดี๋ยวเราดูวิธีที่สองนะครับวิธีที่สองก็คือตั้งเบาะตัวนั้นขึ้นมาแล้วเอาตัวนี้เนี่ยพับลงไปนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับเราก็สามารถเก็บลงไปได้นะครับเก็บไปด้านล่างด้านล่างได้นะครับ <coughs> ครับตรงนี้เราก็ตัดช่องนะครับเพื่อเพื่อจะให้ เดินทางมาได้นะครับ ก็เรียบร้อยอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับนั่งก็เป็นเบาะนอนก็เป็นเตียงนะครับ นะเวลาปรับเราก็ปรับง่ายๆนะไม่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 ได้ยุ่งยากอย่างที่เราคิดนะครับ เวลาที่เราเดินทางก็จะประมาณขนาดนี้นะครับ สามารถเดินข้ามไปได้เลยนะครับ เรียบร้อยครับ